วัสดีครับทุกคนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวไปดูคุณภาพถั่วงอกกันนะครับ ว่าเมล็ดแต่ละตัวเนี่ยนะครับคุณภาพเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน
โอเค เราไปดูถั่วงอกอันแรกนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อที่ราคาถูกนะครับ ถูกที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่ว่าคุณภาพตอนนี้นะครับ โอเคมากนะครับ วิธีการเช็คของผมเนี่ย เราจะเช็คบนกลางล่างนะครับ จากในวิดีโอเนี่ยนะครับ สังเกตอยู่ด้านบนนะฮะ ถ้ามีการเน่าเนี่ยด้านบนเนี่ยมันจะออกอาการแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเช็คตรงกลางนะครับ ปกตินะครับ แต่ทีนี้ผมจะล้วงลงไปตรงที่ลึกที่สุดนะครับ ถ้าสมมติว่ามันเน่าเนี่ยนะฮะ มันจะเห็นได้เลยนะครับ คือด้านบนเนี่ยมีปัญหาแล้วเนี่ย ปวดหัวทันทีนะครับ ด้านล่างนี่ไม่ต้องพูดถึงล้างยากมาก กระบะหนึ่งเนี่ย 20 กิโลเนี่ยใช้เวลาล้างอยู่น่าจะประมาณ ผมว่าบางทีมีเป็นชั่วโมงนะครับ จากที่เคยทำมานะครับ ปัจจุบันเนี่ยสบายใจได้มากนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวราคาถูกแล้วคุณภาพดีนะครับ ชนกับตัวราคาแพงได้เลย แม้ว่าการคัดเมล็ดเนี่ยมันจะไม่ได้ดีเท่านะครับ โอเค ทีนี้ไปดูตัวที่2นะครับ เมล็ดตัวนี้จะเป็นการคัดเกรดดีกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ซึ่งมีราคาแพงกว่านะครับ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าตอนนี้ล็อตที่ผมได้มาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ จะมีการเน่าแซมนะครับ จะมีการเน่าแซมแล้วมันทำให้เราเวลาล้างเนี่ยมันเลือกยากนะครับ เห็นไหม อันนี้ผมเช็คลึกให้ดู เดี๋ยวทุกท่านจะค่อยๆเห็นว่ามันจะมีเน่าแซมบ้าง แต่ถามว่าแย่ไหม ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าใครอยากลองเนี่ยลองได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบ ไม่อยากมีปัญหาเนี่ย ผมแนะนำตอนนี้เป็นตัวราคาถูกก่อนนะครับ ถูกก็ว่าดีนะครับ ถูกแล้วดีก็ว่าดี ไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับ ไม่ได้เชียร์ขายของแพงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าหัวใจคนทำถั่วงอกเนี่ย เวลาเน่าเนี่ยผมเข้าใจนะครับ มันปวดหัวมากเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะมีการเน่าแซมบ้างด้านล่างนะครับ มีนิดหน่อย แต่เวลาเทมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะฮะ